สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ผมในวันนะฮะวันนี้เราจะมาทำตามคำขอนะครับผมมีคนคอมเมนต์ว่าช่วยทำคลิปเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างได้ไหมว่าแต่ละอย่างมีไว้ทำไมแล้วก็สำคัญยังไงบ้างอันไหนที่ควรสร้างอันไหนที่ไม่ควรสร้างไม่จำเป็นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับสิ่งก่อสร้างในที่นี้ผมอาจจะเหมารวมในเรื่องของ สิ่งก่อสร้างตรงนี้ด้วยนะครับผมสิ่งก่อสร้างมันมี2ตรงนะก็คือจะเป็นตรงในหน้าของร้านค้ากับตรงในหน้าของการสร้างนะครับผมจะแยกออกเป็น2ประเภทนะครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตฟาร์มต่อก่อนเด้อนะครับผมอันดับแรกเรามาตรงที่ร้านค้าก่อนนะครับมาสิ่งก่อสร้างทีเนี้ยสำหรับในมุมมองของผมนะถ้าสังเกตได้เลยว่าอันไหนที่ก็ตามที่มันขึ้นด้วยคำว่า EXP บวก100หรืออะไรก็ตามตามทับ1ชั่วโมงอ่ะหรือที่เขาภาษาเขาเรียกง่ายๆคือที่ เพิ่ม EXP ให้ monster พวกนี้ผมจะไม่ซื้อ นะครับสังเกตได้เลยผมจะไม่ซื้อเพราะว่าเปลืองเพชรมากหนึ่งครับมันใช้เพชรซื้อ400เพชรเนี่ยคือผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มอาจในระยะยาวอาจจะคุ้มแหละแต่ผมถามจริงๆนะ มันจะคือเงื่อนไขการซื้อพวกนี้พอเราวาง monster เสร็จปั๊บถ้าเลเวลมัน up อ่ะเราต้องมาคลิกให้มัน up level นะ ไม่ใช่แบบเอ้ยมันจะ up ไปถึงเลเวล40วางที่เลเวล1ไปถึง40ไม่ได้นะ1ดาวอย่างเงี้ยมันต้องพัฒนาดาวอะไรนู่นนี่มันผมมองว่ามันก็เลยแบบเอ้ยสู้เราแบบมาฟาร์มดีกว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะ ผมมองว่าไอ้พวกเกี่ยวกับในเรื่องของการเพิ่ม EXP Monster ทุกอย่างไม่คุ้มหมดนะฮะทุกอย่างเลยไม่คุ้มนะครับคือแล้วแต่คนมองแหละแต่ผมมองว่าอะไรที่มันเพิ่มด้วย EXP ของ Monster เนี่ยผมไม่ happy ผมไม่เอาเพราะมันเปลืองเพชรเปลืองเงินนะครับผมมันไม่ได้ช่วยอะไรให้เราแบบเวอร์วังดีขึ้นขนาดนั้นนะครับผมประมาณนั้น แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยเราต้องซื้ออยู่แล้วนะครับผมพวกที่ของทางเกมเขาบังคับซื้อเนี่ยอันเนี้ยบางครั้งเราก็ต้องซื้ออยู่แล้วอันนี้ผมไม่ขอลง detail เยอะแล้วกันนะครับผม เกี่ยวกับในเรื่องของการผลิต mana การผลิตเพชรเนี่ยอันนี้ซื้อนะฮะซื้อแนะนำให้ซื้อเลยนะครับผมสิ่งก่อสร้างภาพรวมในเรื่องของสิ่งก่อสร้างไอ้ตรงนี้ก็มีประมาณนี้ที่แค่ห้ามก็แค่มีในเรื่องของการอัพ EXP Monster แค่นั้นแหละนะครับเพราะมันเปลืองนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับผมการสร้างตรงนี้การสร้างมาตรงคำว่าสิ่งก่อสร้างครับผมเช่นเดียวกันนะครับแท่งวาน monster ทุกอย่างผมไม่ซื้อ นะครับทำไมถึงไม่ซื้อจริงๆมันไม่ได้เปลืองขนาดนั้นหรอกครับทุกคนไอการสร้างตรงเนี้ยมันไม่ได้เปลืองเวอร์หรอกแต่เพียงแค่ว่ามันรก <laughs> คือแล้วแต่คนอ่ะบางคนเขาก็เป็นคอลเลกชันหรือบางคนเขาเป็นความสวยงามของ ID เขาเนาะแต่สำหรับผมผมไม่ชอบนะครับ คืออะไรที่รกๆผมจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะผมก็เลยแบบเอ้ยอันนี้ไม่แนะนำให้สร้างแล้วกันนะครับใครจะสร้างแบบวาง monster นู่นนั่นนี่เพื่อความแบบอลังการของ ID ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ให้ควรโฟกัสสร้างจะมีในเรื่องของรูปปั้นยักษ์ รูปปั้น รูปปั้นยักษ์มังกรเนโคแล้วก็ เอเซนะครับผมพวกรูปปั้นธาตุอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ทำไมถึงต้องสร้างเพราะว่า1ครับผมสามารถจัดเก็บพลังงานบวกสูงสุดถึง10ก็พูดง่ายๆครับถ้าสร้างพวกนี้มา4อันเราจะได้ Energy Max นะครับผมตอนแรกมันจะไม่ใช่200นะทุกคนถ้าสร้างพวกนี้มาปั๊บมันจะกลายเป็น200นั่นเองครับผมก็มันบวกอย่างละ10อ่ะ Max Energy อย่างละ10อย่างละ10นะถ้าซื้อ4อันก็ตีกลมๆไปซะก็40พลังงานประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ ในเรื่องของมังกรคริสตัลอันนี้แนะนำให้สร้างเพราะว่า มันจะผลิตในเรื่องของคริสตัลมาเรื่อยๆนั่นเองครับผมอันนี้คือแบบ1คริสตัล8ชั่วโมงเนี่ย1คริสตัลนะครับถือว่านานไหมจริงๆผมมองว่าไม่นานสักเท่าไหร่นะเพราะว่า ไอตัวคริสตัลเนี่ยถ้าเราเก็บในระยะยาวอย่างนี้ก็คุ้มครับผม แล้วก็เหมือนเดิมที่วาง EXP ผมไม่สร้างไม่อะไรเลยนะครับผมนี่ จำนวนอันนี้คือคลังเก็บอาคารการสร้างเนี่ยคลังเก็บอาคารเนี่ยผมแนะนำให้สร้างนะเวลามันมีอันไหนที่ทางเกมเขาแจกมาเนี่ยแต่ว่าเราไม่อยากจะใช้งานจะใส่เงี้ยเราก็สามารถ เก็บในคลังอาคารสร้างได้นะคลังอาคารสร้างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่มาตรงคลังแล้วก็จะมาดูเห็นไหมผมเก็บไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนี่ เก็บไว้นะครับผมพวกเสาต่างๆผมก็เก็บไว้นะ อย่างเงี้ยผมเก็บไว้หมดเลยนะครับผมสามารถกดเพิ่มขยายช่องได้ด้วยนะครับถ้ากดเพิ่มขยายช่องเราก็เสีย 200,000 นะครับผมแต่สำหรับของผมผมไม่ค่อยมีอะไรรกอยู่แล้วนะครับก็ชิวๆไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าพูดจาไม่สุภาพหรือไม่รู้เรื่องอะไรก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเบอร์พรุ่งนี้วันนี้ไปฉีดวัคซีนมานะแบบงงๆกับชีวิตหน่อยนะผม แล้วก็อันนี้ก็เช่นเดิมครับวาง monster ผมจะไม่สร้างนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของอันนี้เขาเครื่องสกัดพลังงานเครื่องสกัดพลังงานแนะนำให้สร้างนะเครื่องสกัดพลังงานหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมเครื่องสกัดพลังงานนะครับผมน้องจะผลิต Energy 1 Energy ทุกๆ12นาทีนะครับถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็เก็บได้มากสูงสุดเพียงแค่60 Energy เท่านั้นถ้า60 Energy แล้วเราไม่เก็บเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำงานต่อได้นะก็คือมันจะเป็นค่าแม็กอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับเรื่องการอาคารการก่อสร้างไม่รู้ว่าตอบโจทย์ครบทุกคำถามหรือเปล่านะครับผมก่อนจะไปนะผมอย่าลืมนะครับผมสปอนเซอร์ใจดีนะครับผม สปอนเซอร์ใจดีนะครับผม TBK นะครับผมใครที่อยากจะเติมแพ็คราคาถูกนะครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างนะบอกว่ามาจากน้องวันนะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นใครที่อยากจะทำทีมลง3หัวลงโกเลมมังกรเนโคนะครับผมหรืออยากจะพาจ้างพาฟาร์มรวมถึงในเรื่องการตี RTA จัดรูนคัดรูนยายใหม่พาฟาร์มครับลิงก์ข้างล่างเลยนะครับบอกเช่นเดียวกันครับมาจากน้องวันนะครับมาจากช่องในวันนะครับผม